TRY PLUS รีวิววันนี้เราจะมารีวิว Type-C to HDMI Converter นะครับ ของตัวนี้ที่จะเอามาแนะนำเป็นของยี่ห้อ Hoco นะครับ รุ่น HB21 นะครับ ตัวนี้เป็น Type-C to HDMI นะครับ ด้านหนึ่งเป็น Type-C ด้านหนึ่งเป็น HDMI นะครับ สามารถใช้ได้กับทั้ง ซอฟต์แวร์ที่เป็น Linux Mac แล้วก็ Windows นะครับ แท็บเล็ตที่เป็น iPad หรือ Android ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ขอแค่สามารถเชื่อมต่อกับ USB Type-C ได้ก็พอนะครับ ตัวกล่องจะเป็นสีฟ้าขาวแบบนี้นะครับ ข้างหลังเป็นรูปการใช้งานนะครับ แล้วก็สเปคในการใช้งานนะครับว่า ใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ข้างในนะครับ ถ้าแกะออกมาแล้วจะมี เพียงแค่นี้นะครับ จะมี ตัวสาย Type-C to HDMI นะครับ ตัวนี้เป็นสายแบบถักนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ ตรงบริเวณตรง ที่จับเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถทำถ่ายเทความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้ มีสกรีนโลโก้ไว้ตรง ด้านข้างตรง converter นะครับ ที่เป็นด้านของ HDMI นะครับ เป็น HDMI แบบหัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้แบบ 4K นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีคู่มืออยู่ภายในด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ คู่มือก็ ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ สายยาวประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ตัวนี้ ใช้กับโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตที่รองรับ USB Type-C แบบ 3.0 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ถ้าเป็น Type C ที่เป็น USB 2.0 จะไม่สามารถใช้งานเจ้าสายตัวนี้ได้นะครับ จะต้องเป็น 3.0 ขึ้นไปนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็น 3.0 ก็จริง แต่ถ้าไม่รองรับการต่อออกจอนอกก็จะไม่สามารถใช้สายนี้ได้นั่นเองนะครับ ภายนอกสายก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้เป็นวิธีการใช้สายของเจ้า Hoco HB21 ตัวนี้นะครับ เราไปหาอุปกรณ์ device ที่เป็น port Type C นะครับ ที่เป็น USB 3.0 ขึ้นไปนะครับ มาใช้งาน ตัวนี้ของผมเป็นโทรศัพท์ Huawei P20 นะครับ เป็น USB Type C แบบ 3.0 นะครับ สามารถต่อจอนอกได้นะครับ วิธีการต่อก็คือ เอาตัว converter ตัวนี้นะครับ ไปตัว Type T นะครับ Type C ตัวนี้มาต่อกับโทรศัพท์นะครับ ส่วนอีกด้านเราก็เอา HDMI มาต่อนะครับ อีกปลายด้านแล้วก็ใช้ HDMI มาต่อนะครับ เป็น HDMI หัวใหญ่ แบบนี้นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วเราก็เปิดดูที่ โทรศัพท์ของเรานะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์ตัวไหนรองรับนะครับ มันจะมีโหมดต่างๆ การฉายภาพอะไรขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ของ Huawei มันจะเป็นโหมด Desktop Mode นะครับ กดก็ได้ไม่กดก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือว่าฉายภาพ ไร้สายอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมจะต่อใหม่อีกรอบหนึ่ง ดึงออกนะครับ แล้วก็เสียบปุ๊บ จากนั้น หน้าจอของโทรศัพท์ก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปนะครับ แล้วเราไปดูที่ทีวีกัน ตรงทีวีเราสามารถใช้กับทีวีที่เป็น Android TV หรือ Smart TV ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้งาน กับทีวีตัวไหนขอแค่ มีสาย HDMI ให้เราก็พอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนซอสนะครับ ให้มันไป ใช้ตัว โทรศัพท์นั่นเองนะครับแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เข้า Desktop Mode ของ Huawei P20 แล้วก็สามารถใช้งานได้แบบนี้นั่นเองนะครับ หรือถ้าไม่เข้า Desktop Mode ของโทรศัพท์ P20 นะครับ เป็นโทรศัพท์ธรรมดาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู ทีนี้ก็มาสู่ในรูปแบบของโทรศัพท์แล้วเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาหรือทำอะไรต่างๆ ได้บนหน้าจอเหมือนกับที่เราเล่นโทรศัพท์เลยนะครับ เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราทำมันจะโชว์ขึ้นมาอยู่บน ทีวีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การตั้งค่า การแจ้งเตือนอะไรต่างๆ มันจะเด้งให้เห็นเลยบนทีวีนั่นเองนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับว่า โทรศัพท์แต่ละรุ่นมันมีการรองรับไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีรองรับแบบ Desktop Mode นะครับ แบบนี้ กับแบบโหมดโทรศัพท์นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ บางยี่ห้อก็ไม่มี Desktop Mode นะครับ บางยี่ห้อก็มีนะครับ เราก็ต้องเลือกดูว่าโทรศัพท์เราสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือเราต้องไปดูที่ว่าโทรศัพท์ Type C ของเราเป็น USB แบบ 3.0 หรือเปล่านั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Hoco HB21 Type-C to Hdmi Converter นะครับ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะครับ พิมพ์เข้าไป Hoco HB21 ก็จะขึ้นมาทันทีสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ